ใน พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล 2562 เนี่ยนะครับ ได้กำหนดความรับผิดชอบให้กับผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล หรือ Data Controller หรือผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล หรือ Data Processor นะครับ ตามมาตรา 39 และ 40 ตามลำดับเนี่ยไว้ว่าองค์กรต่างๆนะครับ ไม่ว่าเป็นภาครัฐหรือเอกชนเนี่ย ถ้ามีการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลแล้วเนี่ย จะต้องจัดทำสิ่งที่เรียกว่าบันทึกกิจกรรมการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล ในที่นี้เราเรียกว่า Record of Processing Activities หรือ ROPA นะครับ การจัดทำแผนภาพกระแสข้อมูลหรือ Data Flow Diagram เนี่ยจะช่วยให้ท่านเนี่ยมีทะเบียนข้อมูลส่วนบุคคลของบริษัท ทำให้ท่านเนี่ยสามารถทราบว่าแผนกไหนในบริษัทของท่านเนี่ยได้มีการเก็บรวบรวมข้อมูล ส่วนบุคคล แล้วก็ใช้ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยอย่างไร มีการเปิดเผยหรือโอนย้ายถ่ายเทข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยไปนอกบริษัทหรือไม่ นะครับ รวมถึงมีนโยบายการทำลายทิ้งหรือเปล่า เป็นการตรวจสอบการทำงานของท่าน การที่ท่านไม่มีบันทึกกิจกรรมการ ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ท่านอาจจะมีได้รับบทลงโทษทางด้านปกครอง ซึ่งโทษสูงสุดในการไม่มีบันทึกกิจกรรมการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยโทษปรับสูงสุดถึง 3 ล้านบาท เพราะฉะนั้นในการที่ท่านสามารถเขียน Data Flow Diagram หรือแผนภาพกระแสข้อมูลได้เนี่ยจะเป็นเครื่องมือทำให้ท่านเนี่ยก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าบันทึกกิจกรรมการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลครับ